จักรติดป้ายเสื้อออโต้นะครับผม สามารถติดป้ายเสื้ออยู่ที่1ชิ้นหรือ2ชิ้นหรือ3ชิ้น สามารถติดได้ถึง4ชิ้นในเวลาเดียวกันนะฮะ ขั้นตอนการทำงานของเขาจะควบคุมที่หน้าจอนะครับผมสามารถปรับตั้งในการเลือกที่จะใช้งานได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำงานของเขานะครับผม อันนี้จะเป็นการป้อน ครั้งเดียว4ชิ้นพร้อมกันนะครับ แล้วก็เย็บ ครับผม หรือเราจะเอา2ชิ้น ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะในการเย็บแค่2ชิ้นนะครับผม2ชิ้น ครับ มี4ชิ้นกับ2ชิ้น หรือว่าเราจะเย็บเป็นชิ้นเดียวแผ่นเดียวก็ได้นะครับ อันนี้1ชิ้น1แผ่นไม่พับครึ่งนะครับผม หรือว่าเราต้องการ เย็บ1ชิ้นแต่พับครึ่งนะฮะ ก็สามารถปรับตั้งที่หน้าจอได้เลย อันนี้เย็บแบบ1ชิ้นพับครึ่งนะฮะ จะโชว์โลโก้ทั้งหน้าทั้งหลังถ้าเป็นแบบพับครึ่งนะฮะ แต่ถ้าเป็นชิ้นเดียวแบบไม่พับจะเป็น จะโชว์แค่ฝั่งเดียว จะโชว์ป้าย โลโก้แค่ฝั่งเดียวนะฮะ ครับผม เปิดแบบออโต้ก็ได้นะฮะ วิ่งแบบออโต้ พอเราเย็บเสร็จปุ๊บ เขาจะ จับชิ้นโลโก้ออกมาอัตโนมัติให้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปกดที่หน้าจอ อันนี้จะเป็นระบบเย็บแบบออโต้นะครับ จบขั้นตอนการทำงานครับผม